เด็กๆดูอะไรกันวะ Magnum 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 ครับ
อะไร
ชอบภูเขาไหม Magnum อ่ะ
ชอบ
โอ้ย Magnum ชอบป่ะ
ชอบ ล้ม
น้ำอย่าไปจับตัวนั้นนะลูกเดี๋ยวมันต่อย ตัวมันใหญ่ นะมันต่อยตัวเนี้ย
วาย
这个是
Magnum ทำอะไรครับ
他是อะไรพูด
ฮะทำอะไร Magnum ทำอะไร ระวังตกระวังตก
พ่อบีหนูก็ตกแล้วนะ
ครับ มองไม่เห็น
หนูก็ตกแล้วนะ
ไปไกลๆพ่อก่อน ไปวิ่งหาแม่เร็ว
โอเค
ไว้
แล้วใครวิ่งไปหาแม่ก่อนคนนั้นชนะ เฮ้ยโอเค
เดี๋ยวตก Magnum อย่าไปใกล้ขอบ ว่าไงลูก
อะไร
อะไรครับ
เฮ้ยตรงนั้นมันตรงไหนวะ
ก็ต้องเข้านะผาชูธงชูอะไรอะ
ก็สูงนะ
สูงดีเข้าทางอุทยานไง
สูงสุดแล้ว
อันนี้เราอยู่ที่ไหนมิย่า
บนภูเขา
เขาเรียกที่ไหนเนี่ย ภูทับเบิก
ภูทับเบิก เอฟโลก
อะไร Magnum มันเป็นผีเสื้อนะมันไม่ใช่เครื่องบินนะ
ใช่ผีเสื้อ ผีเสื้อบิน
น้องน้ำ
หนี หนีหนีหนีไปแล้วนะ ผีเสื้อบินเร็วอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวตกไม่ยักหน้าไม่ไป
ผีเสื้อ พ่อจับพ่อผีเสื้อจับมันให้หน่อย
จับไม่ได้หรอกปล่อยเขาบินไปเถอะ
ไม่ เพราะว่าเขามันติดอยู่
ครับเขาไม่ติดเขาเกาะอยู่ ช่วยทำไมอ่ะ
ก็หนูอยากให้อะไรเล่น
บ๊ายบายกล้องก่อนพ่อวางอ่ะพ่อกดปิดแล้ว